คนสวยกำลังกลับบ้านนะคะ เอาดีๆ ไปเรียนเหนื่อยไหมคะ
うん。
มิยูขอบคุณเพื่อนๆนะ ช่องมิยู500แล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
มาดิ มาดิ มิยูจับหมาเมื่อกี้มันไม่เหม็นเหรอ เหม็นไหม เห็นปะ <laughs> ไปจับหมาแล้วก็มาจับแมว <laughs>
大丈夫。前は大丈夫だよね。
มันบอกเหม็นอะไรนะเหม็นอะไรอ๋อ
かわいい。かわいい。かわいい。
อืม อืม
餌あげたいな。
อะไร ไปไหนมา เนี่ยไปเอาหยิบขนมมา เนี่ยหยิบอาหารมาป้อนสิ มีเปล่า
行くかな。